คนแมทอย่างไว ขนาดกูสมัครพรีเมียมแท้ๆแม่งยังไม่ได้ขนาดนี้เลยว่ะ
จริงเหรอ
เออดิ
ไหนมึงเอามาให้กูดูมั้งดิ อันนี้ถ้าเลือกต้องซ้ายหรือขวา
ถ้าเลือกต้องไปขวา
ขอบคุณนะคะที่ซื้อให้
นี่ไม่เป็นไรเนี่ยมันน่ารักดีไงก็เลยซื้อให้
Photobook
อยากถ่ายด้วยกันปะล่ะ
ตอนนี้ได้ไหมคะ
โอ้โหนี่แต่นั้น เฮ้ย
เดี๋ยว
เป็นอะไรอ่ะ
คือเมื่อกี้มันแบบเหมือนมีน่าจะยุงเกาะตรงเนี้ย
ไม่จริง
เดี๋ยวนะคือ
ไปฉีดโบท็อกซ์
รู้แล้วแต่ว่า
คนนี้ ผมสั้นหน่อย
อันนี้ยัง ไม่ใช่ถ่าย
อ่ะคนนี้ผมยาว
อันนี้ขวาไปก่อน
ขวา
ขออนุญาตเสิร์ฟอาหารค่ะ ของคุณผู้หญิงเป็นสปาเกตตี้ ส่วนของคุณผู้ชายเป็น pork chop นะคะ
โอเคไม่ใช่
คะ คุณลูกค้าสั่ง pork chop ใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับหมายถึงถูกแล้ว โอเคครับ
ทานให้อร่อยนะคะ
ครับ
กินกัน
กินเลย อ๋อไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมเก็บให้
ขอบคุณค่ะ ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย เชียร์แล้วไง <laughs> แต่อย่างน้อยยังเหลือ สเต็กชิ้นหนึ่งนะ
หรือว่า พี่เมย์จะตามสต็อกมึงจริงๆวะ
แต่เอาจริงนะ กลัวมันมีอะไรแปลกๆมากกว่านั้นอีก โอ้ เฮ้ย
ตกไหมวะทำอะไรอ่ะ
ไอ้แจ๊บมึงเชื่อไหม ตอนกูสาดน้ำใส่พี่เมย์นะ พี่เมย์มึงหายไปเลยเว้ยทั้งตอนร้านอาหารตู้ถ่ายรูป พี่เมย์แม่งโผล่มา แล้วก็หายไป
เชี่ย หรือว่า พี่เมย์จะตายแล้ววะ